จะไปบ้านเพื่อนค่ะ ไรจะไปไหนอีกอ่ะ มันมีอะไรล่ะ
ใน
ต่อยา ว้ายนี่ขวดอะไรแน่ ขวดน้ำหวาน อ๋อใบตองก็แห้งเคลงแยกนั่น
ว่ามีว่ามันมีในวานนี่ใบตองมัน
อ๋อเจ้า นี่นะเจ้าอันนี้ก็กำลังจะทำ อันนี้หมอกเต้ฮะน่ะไม่ใช่เหรอฮะ
เป็นหมากไม้เออ
อ๋อทุกคนเราก็นึกว่าหลอกไม้จริง <laughs> นี่เราก็นึกว่าหลอกไม้จริง
สงสัยยังไม่เคยเห็น
เออใช่ ก็ว่าทำไมหลอกไม้อันนี้มันมีออกมีหลอกสีแดงด้วย ไม่มีค่ะทุกคน นี่นะคะสำหรับคนไปเที่ยว นี่เขาไหว้พระนะคะทุกคน ประเพณีชาวไทยใหญ่ก็จะมีทุกๆเช้าก็จะไหว้พระ ไหว้ปู่ย่าตายายไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
มีอยู่อันนี้ลามาแล้วนะ
อันนี้ลามาเรียบร้อยแล้วค่ะ นางกำลังจะทำ ตำถั่ว
เตรียม เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
เราแอบมาบุกบ้านเพื่อนนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ไปดูนางทำ ที่วางกล้องไม่มีอ่ะทุกคนเราก็เลยต้องถือ โคเลโคเลถั่วลิสง มะพร้าวคั่วหอมๆ แล้วก็ใส่งาคั่ว ใส่เยอะๆ
พอละมันขำเขียว
ฟันมาดีอะทุกคนฟันคนทำมาดีก็เลยบอกว่ามันติดเขี้ยวมันติดฟัน มันติดเหงือก โอ้พระอาทิตย์ยังส่องเลยทุกคนหลังบ้านก็จะมีต้นมะละกอ แล้วก็มีผักเสี้ยว มีมะเขือพวง ตะไคร้ อันนี้ก็คือซาลาเล่ตุ้มเต้ไม่ได้เก็บนะคะทุกคนเขามัวแต่ไปแอว
เมาแอวนะคะ เมาแต่ใบแอวนะคะไม่ได้เก็บค่ะ
<laughs> กลับบ้านมาก็งานเยอะค่ะ งานเยอะจริงๆต้องมาเก็บ น้ำอ่ะ
ล้างมือแล้วนะคะก่อนจะทำอ่ะ
<laughs> นี่ก็คือน้ำอ้อยนะคะทุกคนไม่ใช่สีอิ๊วดำนะ
ปลาร้า
<laughs> บาละ
น้ำปลาร้า
จะได้เห็นคนทำด้วยค่ะ มองไม่เห็นหน้าคนสวย
จะเห็นทำไมอ่ะ
เอาไม่ใส่น้ำเหรอ
ก็ลอกเอาใส่น้ำอ้อยด้วยกันกะอะไรมันป้องไว้ใส่เทียงกะ
ใส่น้ำอ้อยลงไปทุกคนจะไม่ให้เป็นเป้าหวานให้มันรู้ไป
คำว่ากึ่งมันก็พอดีเลย ข้าวแป้งก็กึ่งอ่ะ
แล้วสีมันสวย
อันนี้ไม่ได้ใส่ข้าวแสงนะ ใส่แดง
นี่คือข้าวแป้งแป้งข้าวเหนียว เราเพชรเม็ดใหญ่มากทุกคนแอบขโมยได้ไหมเนี่ย
อันนี้เพชรของจริงนะเนี่ย
โอ้
แคทราข้ามอะไรอันวะนะ
<laughs> เพชรเม็ดงามนะจ๊ะ
มูลค่ามหาศาล ไปซื้อมาเมื่อกี้นี่ ห้าสิบล้าน
<laughs> แต่สีสวยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เป็น เมี่ยงนะคะทุกคน เมี่ยงเอามายำใส่ ใส่พริกใส่ มะเขือเทศอร่อยมาก โคเลโคเล เออแล้วกูจะกลับบ้านยังไงวะ
เนี่ย
กูกูจะไปถึงบ้านนี่สองชั่วโมงก้า
พุ่นสามทุ่มมุ่นกะไปกลับอ่ะ
ป้าโธ่
ไม่กลับตอนนี้มันก็ไปถึงสามทุ่มมุ่นอยู่ดีอะ
กูกลับสามทุ่ม
เริ่มออกสามทุ่มดิ
ว้าหมดขดเลย โคเลโคเลต่อนะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปห่อ นี่จะห่อเองหรือว่าคือฉันห่อ
เดี๋ยวเตะ
มึงจะอาบน้ำอย่า
เออพักไว้ก่อนแป๊บนึงรอแป้งมันอันนั้นก่อนเอาน้ำมาให้หน่อยดิ ใช้ว่าปะเป้าใหญ่วุ่นนะ หรือว่าไตเออ
ความอร่อยมันต้องเป็นน้ำล้างขวดนะคะทุกคน ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
มันยังแข็งอยู่นะเนี่ยแป้งมันจะกีออกมาแทงนะ
เออเธอต้องนวดอีกรอบหนึ่งอีก
เออใส่เห็มหน่อยในการน้ำอ่ะมันกำลังแข็งอยู่
เออใส่เข้าไป
เดี๋ยวมันกีทั้งแล้วอ่ะ
สามีเธอบอกว่ามันแฉะเห็นมันเนอะเออน้ำล้างมือเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
น้ำล้างมือ พอ
ทุกคนมันแกล้งเว้ย
พอละนี่นั่น มันหอมเปลี่ยนหัวมือว่างวางปื้อว่ะ ปุ่นไปชิมดูแหละแน่นเอาไว้นะ
อ้าวโธ่ โอ้โหทุกคนกินห่อ กินห่อเดียวก็อิ่มไปทั้งวัน ต้องกินก่อนนะ นางบอกว่าให้ชิมก่อน หาที่ตั้งกล้องก่อน
ช่ำรู้ว่าเราเหลือห่อเดียวนั่น
เหลืออยู่ห่อเดียวนะ
พอแล้ว
เราจะกิน
อันนี้พอแล้วเออ
เดี๋ยว เออเดี๋ยว
ถ้าลืมใส่น้ำมันว่ะ
เออ เอามันห่อยังไงวะ
น้ำมันอันเนี้ยน้ำมัน กูห่อมั่วไปเลยนั่นน่ะมันมันเละมันเลยห่อยากมันว่า
ทุกคน มันห่อยังไงรู้
แต่ว่านี่เหมือนว่าแล้วเนี่ยมันเละละ
โอ้ โห โอ้ใหญ่มาก อืมอร่อย อืม มันก็คล้ายๆกับ ขนมลิ้นหมาหรือว่า
ขนมลิ้นหมาเป็นไงวะ
<laughs> ไม่รู้จักขนมลิ้นหมาทุกคน
เออ
นี่เพื่อน นี่เพื่อนนะคะทุกคน ไม่รู้จักขนมลิ้นหมา แต่ว่า มันเหมือนขนมเข่งอืม เพราะว่าขนมเข่งจะมี ไส้มะพร้าว ที่มันไม่มีไส้มะพร้าวอะ
เอาละเอาละ สงสัยมันไม่ค่อยหวาน
อืมทุกคน
พอแล้ววะเดี๋ยวหาว่ามันเละแล้วละ เพราะว่ามันแข็งอยู่นะ ถ้ามันแข็ง
แต่มันนิ่มอยู่นะวันนี้น่ะมันก็ยังนิ่มอยู่
อันนั้นนิ่มเดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่ข้างนอกเนี่ยมันแข็งอ่ะ เดี๋ยวถ้าเขาห่อแล้วมันแข็งไว้อ่ะ
อันนี้แม่สามีของเขาทำนะคะนี่ห่อเล็กๆเอาของเขาพังไว้หมด
พอแล้ววะ
มันเป็นขนมเข่ง เหมือนกันเตี้ยเลย
มันเหมือนขนมใบจาก ที่เขาขายตามหาดทะเลนู่นน่ะ
อืม
ทะเลบางแสน
ขนมใบจาก อันนั้นเขาใส่มะพร้าวเยอะมากเลยนะ
อืมมันเหมือนแบบนั้นอ่ะคล้ายแบบนั้น กินเข้าไป
ชาวไทยใหญ่เราก็ชอบกินแบบนี้
ข้าวมุนห่อตอง
อร่อย
ห่อตองเกาก็
ไปปีนตองกลางนั่นแหละ
เก็บกวาดก่อนครับเนี่ย
ต้องหอบตองกล้วย
เก็บกวาดก่อนทำลายหลักฐานก่อน
แล้วก็ตองตึง โอ้แทบจะมาหมดเลยทุกคนนี่กินไปครึ่งนึง
เอาเก็บห่อกินใช่ไหม ไปแบบ
ใหญ่มาก นะ มันเอาเยอะ
เฮ้ยทุนหอมกันนี่
เออ โอ้โหว่านั่นนะหอมมาว่าหมดแล้วน่ะ
ไก่กาเป็นนี่หรอ
เอามันใส่ มันใส่นุ่มแมวใส่อะไรหน่อย ชอบ ชอบมาเมินกันนะจ้าทุกคน
เออมาก่อนเขามาด้วย
อะ
มาเลย
นี่เหรอคุณน้ำหันเดี๋ยวมีหลัง
ลองยัง
ได้ ผมแล้วเนาะ
อืม
หมด
หมดเขาวันที่ผมเลย
ไอ้หอมมึงอะไรวะ ทำไมเหมือนเขากินอย่างเมื่อคืนนะ
น่ะมันก็หมดอะมันมาดูดิเนี่ย นี่เลยเอาเปียด
เจ้าของบ้านมันหวานเกินหมดก็เลยขึ้นบ้าน
อืม
ขยะมันอยู่ไหนวะ
ทุกอย่างมองพุ่นพุ่นก็ทำสีพุ่น
เอาถ้าของแม่สุกแล้วฉันจะกินยังไงอีกแล้วล่ะ
ไม่รู้
อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหมือ เนี่ยมันมาตรงนี้ ที่เอาเปียดวะ
เอาที่ขีดหมดเลย ที่ขีดหมดแล้วก็มาขีดรอบๆไว้อะ
ต้องเอามาอยู่ก็มาฉีดแล้วนะ ต้องเอายาฉีดมดมาฉีดด้วย
หมดขึ้นบ้านเขาอะทุกคน
บ้านนี้ชอบ